ได้แล้วมากัน โอ้ อูนิสีม่วงสวยๆเต็มเลย โอ้นี่นะคะ ไซส์ดีๆสีม่วง โอ้ย ใครอยากกินทุเรียนคะ ใครอยากกินทุเรียนมาทางนี้ ทำการ
ทำแหลก
ตัดแต่ง
ไข่ไม่มีไข่เราก็ทิ้งไป
นี่ดูวิธีการทำนะคะ นี่คือตามันใช่ไหม
ใช่เห็นไหมว่าเนี่ยเราต้อง
โอ้น่ากินเชียว
ใช่
โอ้ไข่เยอะด้วยนะ
ใช่เราต้อง
โอ้ ตอนนี้นะคะเราตัดมาเสร็จแล้วเรียบร้อย ไข่หอยเม่นของเรา ล้างด้วยโซดาเรียบร้อย นี่เดี๋ยวลองชิมดู มันก็เหมือนอูนิเลยนะแต่แบบ ความหวานกับความมันอาจจะไม่เท่า แต่ texture ดีอยู่ใช้ได้ มีความแน่น แน่นอ่ะแบบไม่เละอ่ะไม่ได้เป็นแบบว่าเละๆ และนี่นะคะก็คือหอยเม่นไทยหรืออูนิ ของไทยนั่นเองที่เราไปเก็บมาจาก ศรีราชา เซนโก้ดำไปเก็บที่เมื่อกี้เห็นกันเป็นสีม่วงๆอ่ะ พายเอากลับมาบ้านด้วย5ตัวเพราะอยากจะรู้ว่าพอกลับมาแล้วมันจะกินได้ไหมจริงๆแล้วอ่ะพอมันทำในเรือ มันทำลำบากกว่าทำข้างล่างเยอะเลยเพราะว่า บนเรือมันแบบจริงๆอยู่บนเรือธรรมดามันก็ลำบากอยู่แล้วเนาะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำมันมีอะไร ดู
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ
นี่
กากหมู
เหมือนกันเลยแต่สีมันจะออกเหลืองๆหน่อย
สั่งมาเลยจ้า
หอม รสชาติไม่ต่างกับที่กินในเรือ แต่ว่ารู้สึกสะอาดกว่าเพราะเราล้างน้ำเยอะมากมันก็เลยอาจจะแบบ จืดๆไม่มีเค็มๆอยู่บนเรือมันก็จะแบบว่า กระดานกันดานหน่อยเนาะ วันนี้พายก็เลยจะจัดเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป โรยด้วยมะม่วงเปรี้ยวซอย เฮ้ยน้ำเก๋มากอ่ะมันดูเป็นถ้วยแบบ
มันกุ้งมันปูกะไก่
ล้างมาสะอาดเป็นอย่างดีมันมีกลิ่นของมันนะพูดไม่ถูก
กากหมูตับบดเห็ดบดทุกอย่างมีหมดสั่งมาเลยจ้า
กินแล้วนะ แซ่บมาก
พลอยโฮเมพวกเราชาวเน็ตมากินข้าว
อร่อยเนื้อแน่นเนื้อยังแน่นอยู่เลย
พลอยโฮเม
แต่ว่า มันขึ้นมาจากทะเลมันก็ยังอยู่ได้อยู่นะเนี่ย
มันกุ้งมันปูกะไก่ถั่วอบสมุนไพรก็มีนะจ๊ะ
กลิ่นมันคล้ายๆแบบ
กากหมูตับ
มีความน้ำหอมน้ำหอมปรุงแต่งหน่อยอ่ะ
สั่งมาเลยจ้า
แตกต่างกับกินในทะเลนะ ตอนอยู่ในทะเลมันจะได้กลิ่นน้ำทะเลเยอะๆอะแบบ มีความเค็มมีความคาวของทะเลตอนนี้เราอาจจะแบบ ล้างน้ำจืดแล้วก็เลยได้กลิ่นแบบของเขาจริงๆ แต่ไงก็แซ่บอยู่ มันอร่อยดีอ่ะงึบๆดูดิ
พลอยโฮเมพวกเราชาวเน็ตมากินข้าวกัน
ใช้ได้เลยถือว่า ไม่เลวเลยสำหรับ อูนิที่แบบ ราคาสูงลิบลิ่วของญี่ปุ่นกับอูนิศรีราชาที่เราไปจับมาโอ้ ชิ้นใหญ่เริ่ม ตอนนี้เรามะม่วงใส่ไปแล้วนะคะ จะใส่มะม่วงไป อูนิเมืองไทย กับน้ำยำมะม่วง อันนี้คือดี ดีมาก
สมุนไพรก็มีนะจ๊ะ
ถือว่า
กากหมู
เมนูนี้ ให้ผ่านค่ะ
สั่งมาเลยจ้า